วันนี้เราจะมาทำถั่วกรอบแก้วกันนะคะ เราจะมาสอนวิธีทำนะ วิธีแรกเราเทน้ำลงไป เตรียมน้ำในปริมาณที่เหมาะสมเนาะ แล้วก็เทน้ำตาล
เอาพูด เดี๋ยวไปเอาน้ำก่อน เอาน้ำก่อนใช่ไหม
แล้วก็ใส่ผงไมโลไปนะคะ แล้วเราก็ใส่เกลือ ใส่เกลือไปนิดเดียวนะคะ
เอาอย่างนี้นะ พอผมถ่ายใช่ไหม เดี๋ยวพอถ่ายใช่ไหม
แล้วเราก็เคี่ยวให้มันหนืดก่อน
ขั้นตอนแรกใช่ไหม
ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็เทถั่วใส่ลงไปนะคะ แล้วเราก็จะคนอย่างนี้ให้ถั่วสุก แล้วก็เพื่อให้เข้ากับตัวที่เรากำลังเชื่อมอยู่นะคะ
ต้องส่องขึ้นมาว่าเราค่อยส่องไปดูได้หรือว่าไง หรือว่ายังไง
ค่ะ ต่อไปขั้นตอนต่อไปขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราก็ใส่งาขาวนะคะ เพิ่มสีสันให้เขาหน่อย เทงาขาวไปเยอะๆเลย
ติดตลก